สวัสดีครับผมเบียร์ วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่กับรถเข้าใหม่เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนะฮะแต่มีสภาพที่ดีมากๆเลยนะฮะแดดร้อนๆผมต้องรีบมารีวิวเลยครับท่านผู้ชมนี่คือ Mercedes-Benz ครับ E250 CGI นะครับ 1.8 นะครับตัวนี้เป็นตัว Blue Efficiency นะฮะเป็นตัว AVANTGARDE ปี 2011 จดทะเบียนปี 2012 นะครับรถใช้มือเดียวคู่มือกุญแจสำรอง book service ยังอยู่ครบๆนะครับแล้วก็นะฮะตอนที่ออกห้างป้ายแดงครับท่านผู้ชม4,600,000 กว่าบาทครับวันนี้ราคาเหลือไม่ถึงล้านแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่าเจ้า E 200 คันนี้มีสภาพเป็นอย่างไรทุกซอกทุกมุมแต่ผมบอกไว้นิดนึงนะฮะท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่ดูคลิปนี้ให้จบครับผมเชื่อว่าถ้าดูจบแล้วคุณสามารถที่จะ ตัดสินใจซื้อกับผมได้เลยนั่นเองครับท่านผู้ชมและนี่คือ Mercedes-Benz Thailand ด้วยนะครับเดี๋ยวตามไปดูครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
ผมเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมนี่คือ Mercedes-Benz Thailand ไม่ใช่รถเกมาร์เก็ตนะครับท่านผู้ชมออกห้าง4,600,000 กว่าบาทวันนี้ผมขาย 759,000 บาทเท่านั้นท่านผู้ชมประหยัดไป3ล้านกว่ารถที่มีอายุ 12 ปีเลขไมล์วิ่งมา 160,000 กิโลตกเฉลี่ยแล้วปีละหมื่นกว่าโลนิดๆเท่านั้นเองนะฮะต้องถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมและเป็นเกียร์คอนะฮะเกียร์เนี่ยจะอยู่ที่คอพวงมาลัยแล้วก็เป็นเกียร์7 speed แล้วด้วยครับท่านผู้ชม อ่ะเริ่มจากด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นไฟข้าวหลามตัดนะฮะท่านผู้ชมแยกกันนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับท่านผู้ชมมีไฟ daytime นะฮะหรือว่าไฟตัดหมอกเนี่ยนะฮะเป็น LED นะครับด้านหน้าเซ็นเซอร์กะระยะนะฮะหรือว่า parking sensor เนี่ยมีมาให้อีก6ตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมแล้วกระจังหน้า โครเมียมนะฮะ1 2 3 4 5 5 ชั้นแบบนี้นะครับแล้วก็มีดาวลอยเห็นไหมครับ สัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะฮะดาว3แฉกครับรถเพิ่งซื้อเข้ามาจริงๆครับท่านผู้ชมสะเก็ดหิน ยังมีอยู่ริ้วรอยการขูดขีดต่างๆมีอยู่แต่ไม่น่าเกลียดนะฮะ รถมีอายุ 12 ปีนะฮะก็เท่ากับเด็กป .6 แล้วนะฮะริ้วรอยฉะนั้นมีอยู่แล้วนะฮะไม่มีก็เท่ากับว่ารถไม่ได้ใช้งานหรือว่ารถจอดนั่นเองครับอ่ะเปิดดูโครงสร้างครับท่านผู้ชม ผมเปิดดูโครงสร้างนะฮะดูความเดิมของห้องเครื่องก่อนเลยคราบฝุ่นยังมีอยู่เลยเห็นไหมฮะท่านผู้ชมและผมสตาร์ทรถอยู่นะครับ ดูความเดิมของฝากระโปรงหน้าครับ เห็นไหมเนี่ย serial number นะฮะตาปั๊มต่างๆเม็ดอาร์คนะฮะฉนวนกั้นความร้อนนะฮะเดิมๆเลยนะ และดูตะเข็บ sealer นะฮะฝากระโปรงเนี่ยของ Mercedes เขาจะใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเอาเล็บจิกเป็นรอย เห็นไหมครับ สติกเกอร์กันการกระแทกนะฮะต่างๆหัวน็อต เดิมๆนะฮะน็อตไม่แกะไม่ถอดนะฮะท่านผู้ชมแล้วดูในซอก marking ยังอยู่เลยเนี่ยนะฮะเห็นไหมกล้องเห็นปะ marking หรือว่ารอยแต้มสีนะฮะยังอยู่เลยนะฮะท่านผู้ชมและนี่คือแก้มด้านขวามีน็อต3ตัวตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3น็อตไม่ขยับ เห็นไหมครับซุ้มโช้คเดิมๆนะฮะไล่มาที่คานหน้าเป็นสีดำเป็นสีดำนะฮะท่านผู้ชมผมมองลงไป จะเห็นคานตัวล่างนะฮะเป็นคานอลูมิเนียมแข็งแรงนะฮะมีความโค้งรับกับกันชนหน้านะฮะเดิมจริงๆครับ มาด้านซ้ายมาด้านซ้าย ด้านซ้ายเห็นไหมครับน็อตแก้มไม่ขยับนะท่านผู้ชมจนถึงน็อตบานพับน็อตซอกหัวซุ้มโช้คนะฮะเห็นไหม โอ้โหรถมีอายุ12ปี แต่น็อตไม่ขยับอ่ะท่านผู้ชม และนี่ครับเครื่องยนต์ผมสตาร์ทอยู่นะฮะนี่คือเครื่องยนต์เบนซินนะครับท่านผู้ชม 1,800 ซีซีนะฮะให้กำลังสูงสุดถึงนะฮะ204 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดนะฮะสูงสุด 310 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบนะฮะถึง 4,300 รอบต่อนาทีครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะฮะอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย 7.8 วิเท่านั้นเอง top speed นะฮะ238 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทันอกทันใจนะฮะปูดปาร์ตแน่นอนครับแรงม้าเหลือเฟือโครงสร้างด้านหน้าดูแล้วไม่มีชนแน่นอนผมรับประกัน มาถึงช่วงล้อแม็กนะฮะนี่คือล้อแม็กมาจากโรงงานเลยท่านผู้ชมนะฮะ มาพร้อมกับยาง Pirelli นะฮะสเปคของยางก็ 245/45 R17 นะครับส่วนปีของยางนะฮะ สัปดาห์ที่ 4 ปี 2020 แต่ดอกยางยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชม ดอกยางยังลึกอยู่นะฮะเนี่ยริ้วรอยเห็นไหมการขูดขีดมีอยู่แล้วนะฮะรถเพิ่งเข้า นี่ครับสัญลักษณ์นะฮะ Blue Efficiency นะฮะ มาที่กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวด้วยนะฮะที่กระจกมองข้าง มือจับประตูนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วคิ้วกระจกทั้ง4บานเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับมาถึงตรงนี้ดูโครงสร้าง มาดูโครงสร้างกัน นะดูโครงสร้างผมจะเริ่มจากนะฮะประตูบานแรกเห็นไหมครับ Sealer ต่างๆนะฮะเดิมๆเลยเดิมสนิทครับดูความสม่ำเสมอของสีนะฮะต่อมากล้องแพนเข้าไปที่ซอก นะฮะ จะเห็นว่าน็อตไม่ขยับหมุดไม่ขยับนะฮะแล้วก็แพนไปตรงที่วางเท้านะครับดูเพื่อว่ารถคันนี้ลุยน้ำจมน้ำมาหรือเปล่านะครับซึ่งคันนี้ไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำแน่นอนครับ ออกมาที่กระดูกงูด้านบนนะฮะผมแกะก็จะเห็นเม็ดอาร์คชัดเจนเลยนะครับด้านบน ดูด้านบนแล้วก็อย่าลืมดูชายล่างนะฮะท่านผู้ชมเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้นะฮะและนี่ แผ่นเพจนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม บอกนะฮะโมเดลบอกเลขเครื่องนะฮะ หมุดเดิมๆนะฮะน็อตเดิมๆนะครับบานแรก ผ่านนะครับ ต่อมาบานที่2นะฮะเปิดมาก็ดูตะเข็บดู sealer นะฮะที่ประตูนะครับซึ่งเดิมแบบนี้นะฮะแล้วก็ดูกระดูกงู นะด้านบนนะฮะชัดเจนแล้วก็มาชายล่างนะฮะ เห็นไหมครับชายล่างเนี่ยจะมีรอยตาปั๊มต่างๆนะฮะเป็น serial number แบบนี้อีกด้านหนึ่งของตัวรถก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ แบบนี้เดิมๆนะฮะสวยงามครับ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันต่อครับ มาถึงด้านท้ายนะฮะท่านผู้ชมนะฮะสวยงามนะฮะ E250 นะครับ Mercedes-Benz นะครับ CGI เครื่องยนต์เบนซินด้านท้ายเนี่ยนะฮะยังมี Parking Sensor กะระยะมาให้อีก 4 ตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมเดิมๆเลยนะฮะเดี๋ยวเปิดดูฝาท้ายหน่อย เปิดดูฝาท้ายนะฮะที่เก็บสัมภาระนะฮะดูฝากระโปรงก่อนนะฮะก็ตะเข็บเดิมๆนะฮะสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยสีเดิมมันเป็นแบบนี้รถนะฮะ ต่อมาดูที่พื้นที่นะฮะเก็บสัมภาระท้ายรถก็ต้องบอกว่ากว้างมากๆครับท่านผู้ชม กว้างมากนะฮะใส่กระเป๋าเดินทางไปใหญ่ๆได้2ใบได้เลยครับ เปิดมานะฮะดูหลุมยางอะไหล่ ก้มลงไปนะฮะดูว่ารถคันนี้โดนชนท้ายมาไหมไม่มีนะ เดิมๆนะฮะแต่ของ <laughs> ยังไม่ได้เก็บเลย นะฮะมีฟองน้ำนะฮะมียางอะไหล่นะฮะ รถเพิ่งเข้าจริงๆเห็นไหม ท้ายสวยครับไม่มีชนครับเดี๋ยวไปดูแถบซ้ายของตัวรถกันต่อ แถบซ้ายครับท่านผู้ชมนะฮะ ดูเช่นเดิมนะฮะดูความเดิมนะฮะของ sealer ประตูแบบนี้เดิมครับนะฮะเห็นสีก็รู้แล้วนะฮะเนี่ย พอเข้ามาเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมผมจะมองซับในก่อนนะเนี่ยพวกซับในตรงเนี้ยดูให้มัน ความสม่ำเสมอของสีต้องมีนะฮะไม่ใช่ว่าเงาวับเลยนะฮะข้างในเงาวับเลยแล้วก็คนละสีกับ ข้างนอกแล้วก็ มีสีแลกเกอร์หรืออะไรเยอะมาแบบนั้นนะทำมานะฮะแบบนี้เดิมๆเนียนๆต้องเป็นแบบนี้ครับ นะฮะ ดูกระดูกงูด้านบนนะฮะชัดเจนดูชายล่างนะฮะเห็นไหม มีสัญลักษณ์เหมือนกันนะฮะกับฝั่งที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม ผ่านครับ บานสุดท้ายนะฮะท่านผู้ชม บานสุดท้ายก็ดูเหมือนเดิมนะฮะดูตะเข็บนะฮะดู sealer หรือว่าซิลิโคนนะฮะเนี่ยแบบนี้ดูง่ายมากครับนะฮะ รถเดิมๆเนี่ยดูง่ายนะฮะแพนเข้าไปที่ซอก เห็นไหมแล้วก็ดูกระดูกงู เนี่ยเม็ดอาร์คเขาชัดมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ลูกยางเนี่ยกระดูกงูเนี่ยขอบประตู ของรถยุโรปเนี่ยเขาจะหนานะฮะฉะนั้นจะทำให้การเก็บเสียงเนี่ยในห้องโดยสารได้ดีเวลาที่ขับรถเร็วๆนะครับ อ่ะชายล่าง เห็นไหมครับชัดเจนนะฮะเดิมๆหมุดเดิมๆนะฮะโครงสร้างสวย นะ โครงสร้างสวยนะฮะท่านผู้ชมดูหลังคาหน่อย หลังคามี shark fin ด้วยนะครีบฉลามนะฮะ เดิมๆอ่ะสรุปให้เลยครับ MERCEDES-BENZ E250 นะครับตัวนี้ Blue Efficiency นะครับเป็นตัว AVANTGARDE ปี 2011 จดทะเบียนปี 2012 บอดี้รอบคันผมดูแล้วโดยละเอียดนะฮะแล้วก็ด้วยประสบการณ์ยืนยันฟันธงระบุในสัญญาซื้อขายได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนจะเอาช่างมาตรวจสอบก็ได้หรือจะเอารถคันนี้ไปตรวจสอบที่ไหนก็ยินดีครับผมนำเสนอด้วยความเป็นจริงตรงไปตรงมาไม่มีความกังวลใดๆอยู่แล้วครับท่านผู้ชมคลิปวิดีโอและคำพูดของผมมันคือการรับประกัน เข้ามานั่งภายในหน่อยนะฮะท่านผู้ชม อากาศร้อนมากนะฮะ ภายในครับท่านผู้ชมตกแต่งด้วยสีเบจนะฮะหรือว่าสีครีมนะครับเบาะสีครีมหลังคาสีครีมนะฮะแผงข้างก็ตัดด้วยสีดำคอนโซลเป็นสีดำนะฮะวัสดุดูหนังก่อนเลย12 ปี นะหนังยังตึงเปี้ยแล้วก็หนังแท้ไม่ได้หุ้มใหม่นะฮะสัมผัสรู้เลย นะนั่งรถเบนซ์มาเยอะนะครับ แบบนี้เดิมนะฮะแล้วดูพรม เนี่ยความใหม่เห็นไหมดำปีเลย นะฮะไม่มีคราบสกปรกด้วย นะครับท่านผู้ชมนั่งสบายนะฮะ อ่ะผมจะเริ่มจากแผงข้างก่อนนะฮะ แผงข้างเนี่ยที่เท้าแขนเนี่ยเป็นบุหนังนะครับ เดินด้วยได้กระจก ไฟฟ้านะฮะขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะทั้ง4บานนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะท่านผู้ชมมีม่านบังแดดนะฮะ มีม่านนะฮะเพิ่มความเป็นส่วนตัวมีที่ห้อยของนะฮะ มีลมด้วยที่เสา B เห็นไหม มีช่องแอร์ด้วย ไร้กาดนะฮะ ที่เสา C มีแอร์แบ็กนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ที่ชายเบาะด้านข้างเนี่ยตรงทางขึ้นก็มีแอร์แบ็กมีถุงลมนิรภัยด้วยนะฮะเรียกว่าถุงลมนิรภัยจัดเต็มนะฮะในเรื่องของความปลอดภัย นะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังนะฮะมีกระเป๋าจิงโจ้ นะฮะตรงกลางมีคอนโซลเป็นช่องแอร์นะฮะปรับอุณหภูมิได้ปรับพัดลมได้นะฮะ มีตัวเลขบ่งบอกอุณหภูมิด้วยนะฮะท่านผู้ชมและนี่ เก๊ะนะฮะ มี power outlet นะฮะสามารถที่จะแปลง เป็นช่องเสียบ USB ได้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ ตรงนี้มีที่เท้าแขน นะเป็นซอฟต์ทัช นี่ เปิดขึ้นมาก็ปึ๊ก วางแก้วน้ำได้ใส่ของได้ นี่สงสัยจะเป็นจากเจ้าของเดิม เอาให้ดูซะหน่อย นะ เจ้าของเดิมไม่ได้เก็บ ฝากใจมาในเพลงใครร้องล่ะ เดี่ยวไวโอลินโดยปทัก ปทีประเสน <laughs> คุณคิดว่าเจ้าของเดิมมีอายุเท่าไหร่นะผมไม่ได้บูลลี่นะ ผมไม่ได้บูลลี่ เจ้าของเดิมผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคุณอาผมเป็นคุณลุงผมนะฮะในช่วงอายุนะครับ เป็นคนมีสตุ้งสตังค์แน่นอนนะฮะ ฟังเพลงแบบนี้ฉะนั้น ประวัติรถคันนี้เห็นไหมวิ่งน้อย12 ปีวิ่งแค่160,000นะตกเฉลี่ยแล้วปีละหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะฮะแล้วภายในเนี่ยเรียบร้อยเป็นรถคนมีอายุใช้ ภายในเรียบร้อยนะฮะสะอาดบอดี้สวยไม่มีชน คุณฟังผมไว้นะ ฟังไว้นะฮะใครได้รถคันนี้ไป ไม่มีคำว่าผิดหวัง ออกห้าง4.6 ล้านวันนี้ขายแค่759คุณดูคลิปนี้ผมจบแล้วนะคุณโทรหาผมบางทีนะผมใช้คำว่าบางทีรถอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ครับท่านผู้ชม จองให้ทันครับผมใช้คำนี้แล้วกันสำหรับรถคันนี้นะ จองให้ทันแล้วกันครับผมก็เจอรถเบนซ์มาเยอะนะ แต่ถ้ารถคนมีอายุแบบนี้ มักจะ สภาพดีแบบนี้นะฮะด้านหลังมีม่านไฟฟ้านะ มีม่านไฟฟ้ามีเซ็นเซอร์มีไฟสมบูรณ์แบบ นี่แค่รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อ โอเคครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วนะฮะเดี๋ยวจะดูสภาพโดยรวมตามผมมาเลยนะฮะจำไว้นะรถคันนี้12 ปีนะครับที่เท้าแขน นะครับต่อมาเห็นไหมฮะ ที่ล็อกกระจก ที่เปิดปิดกระจกนะฮะกดลงเนี่ยเป็นออโต้ทั้ง4บานเลยนะกระจกไฟฟ้าเห็นไหมมันชำรุดนะฮะเนื่องจากการใช้งานนะครับ12 ปีนะฮะมันจะเนี้ยบเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะฮะ ท่านผู้ชม นะฮะนี่คือการใช้งานนะฮะตรงนี้เราเก็บรายละเอียดให้อย่ากังวลนะครับเก็บใหม่เลยนะฮะมีร้านรับทำอยู่นะครับ แล้วก็มีปรับกระจกซ้ายขวาพับกระจกไฟฟ้านะฮะขึ้นไปนะฮะ central lock เห็นไหมครับ central lock มือเปิดเป็นโครเมียมเบาะปรับไฟฟ้านะฮะมี memory เบาะนะฮะ3ตำแหน่งและตรงนี้ตกแต่งด้วยสีดำลายไม้นะครับดำเงานะฮะและตรงนี้ที่เปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะเปิดฝาท้าย ตามมาเลยนะฮะเบาะที่ผมนั่งอยู่เป็นเบาะหนังนะปีกเบาะไม่ทรุดนะ หนังแท้ด้วยไม่ใช่หุ้มใหม่มีที่ด้านหลังด้วยนะที่เบาะ แล้วพรมเนี่ยเห็นไหมยังใหม่อยู่เลยดูดิ 12 ปีนะท่านผู้ชม ที่เปิดฝากระโปรงหน้ามันจะอยู่ในนี้เอื้อมไปลึกหน่อยนะครับและถัดมานี่คือที่ปลดเบรกมือไฟฟ้า นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอก ระบบไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนะครับท่านผู้ชมช่องแอร์ตรงนี้สีดำลายไม้นะฮะสวยงามเข้าไปที่เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์นะฮะด้านซ้ายสุดเลยนะฮะเป็นเกจน้ำมันตกเกแล้วไฟโชว์แล้วเห็นไหมครับแล้วก็ตรงกลางเห็นไหมครับเป็นเลขไมล์มีตัวเลขให้ถึง260กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่ง top speed เนี่ย238กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและเลขไมล์เห็นไหมครับ 160,000 วิ่งน้อยมากอ่ะปีหนึ่งตกเฉลี่ยแล้วปีละหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็วัดรอบแล้วก็เกจความร้อนต่างๆนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้หมดเลยนะถัดออกมาที่คอพวงมาลัยเป็นเกียร์นะเห็นไหม นี่คือเกียร์นะเกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยนะครับท่านผู้ชมเป็นเกียร์อัตโนมัติ7 speed นะฮะแล้วมี paddle shift ด้วยนะ มี paddle shift ซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกนะฮะมี cruise control ก้าน cruise control อยู่ด้านซ้ายนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะครับรถยุโรปพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังหนังแท้ดูสิ หนังใหม่มาก ไม่ใช่หนังใหม่หนังเดิมนะฮะไม่ชำรุด เป็น multifunction นะครับรับสายวางสายได้นะครับเป็นพวงมาลัย4ก้านตรงกลางมีสัญลักษณ์ Mercedes-Benz แล้วก็ Airbag แล้วก็แต่ฟังเสียงหน่อย โอเคเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ เริ่มจากหลังคาก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่มีรอยเจิมรอยยันนะครับ โอเคนะฮะแต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ที่บังแดดนะฮะดึงลงมาก็มีกระจกสองหน้านะฮะมีไฟด้วยนะครับ อันนี้เป็นไฟส่องแผนที่ต่างๆนะฮะกระจกมองหลังนะครับยังไม่ใช่ตัดแสงนะ เสา A มีแอร์แบ็กนะฮะทั้งสองเสาเลยนะครับกระจกบานหน้า เจ้าของเดิมติดฟิล์มลามิน่ามานะฮะยังไม่มีรอยสะเก็ดหินด้วยไม่มีกระจกแตกกระจกร้าวนะครับไม่มีนะครับ คอนโซลนะฮะสีดำพลาสติกใหม่มากครับ นะฮะคอนโซลยังใหม่อยู่เลย นะครับตกแต่งด้วยลายไม้เห็นไหมตรงนี้ เก๊ะใส่ของใส่เอกสารต่างๆมี power outlet นะฮะ ถัดขึ้นมาตรงนี้เป็น ถุงใส่ของนะฮะเป็นตาข่าย สามารถใส่ของได้นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าจอเนี่ยนะฮะ ตัวนี้สามารถที่จะเล่นเครื่องเสียงได้ นะฮะแล้วก็เป็น Navigator นำทางได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ถัดลงมาก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ2ช่อง นะครับไฟฉุกเฉิน นะฮะช่องแอร์ตรงนี้ตัดด้วยโครเมียมนะครับแล้วก็ นี่ครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะ ปรับไฟฟ้านะฮะท่านผู้ชม memory เนี่ยอ้างอิงกับเบาะไฟฟ้าได้เลยนะครับ เซตตามตำแหน่งได้นะครับ ถัดลงมาเป็นระบบเครื่องเสียงนะฮะใส่ CD ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะรับสายวางสายนะครับใส่แผ่น CD นะครับต่อไปนี่คือปุ่ม ม่านหลังไฟฟ้านะฮะ ใช้งานได้ปกติเห็นไหมครับ แล้วก็ปรับเบาะนะฮะ parking sensor นะฮะจะเปิดจะปิดก็ได้นะครับท่านผู้ชม ถัดลงไประบบแอร์นะฮะจะมีสัญลักษณ์นะฮะ AVANTGARDE เห็นไหมครับ เอวังกาดหรือ AVANTGARDE ก็แล้วแต่ถนัดนะฮะแล้วแต่ที่คุณเรียกกันได้เลยนะครับระบบแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับแยกอิสระให้ซ้ายและขวานะครับคอนโซลตรงนี้ตกแต่งด้วยสีดำนะฮะลายไม้ นี่ดันเข้าไปก็มี เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ที่ต่อบุหรี่นะฮะที่เขี่ยบุหรี่ใส่แก้วน้ำนะครับแล้วก็นี่ฮะระบบควบคุมนะฮะสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะฮะ ปรับเกียร์ปรับอะไรได้เลยนะฮะเลือกได้นะครับท่านผู้ชม ตามที่เราต้องการนะฮะแล้วก็นี่ ที่เท้าแขน ดันออกมาก็เป็นที่เก็บของนะฮะ โอเคนะครับนี่คือโดยรวมของเจ้า Mercedes-Benz E250 CGI นะฮะ Efficiency AVANTGARDE ปี 2011 จดทะเบียนปี 2012 โดยรวมเนี่ยผมโอเคมากนะฮะกับรถคันนี้ ซึ่งมีอายุ 12 ปีแต่สภาพโดยรวมเนี่ย ก็ถือว่าปกติ นะครับปุ่มสัมผัสต่างๆที่มันสึกหรอมันซีดมันจางมันเนื่องจากการใช้งาน นะครับตรงนี้ผมเก็บรายละเอียดให้ไม่ต้องกังวล step ต่อไปนะฮะว่าคันนี้มันดีจริงหรือเปล่าก็ต้องลองขับกันหน่อยครับนะไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมออกถนนจริงแล้วนะฮะ ทุกอย่างสวยหมด ทุกอย่างสภาพดีหมดมาดูการขับขี่กัน ผมอยู่ในโหมดสปอร์ตนะฮะตัวนี้มี2โหมดขับขี่นะมี Eco Mode กับ Sport Mode นะฮะ ตรงเนี่ยฮะอยู่ตรงคอนโซลตรงนี้ซ้ายมือ ES เนี่ยนะฮะ แน่นอะรับรู้ว่าแน่น รถ 12 ปีเนี่ยพอขับออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหรือว่าช่วงล่างโช้ค พอเรารับรู้ว่ามันแน่นเนี่ย ต้องคิดได้เลยนะว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาดี นะฮะ เขาไม่ได้ปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง รับรู้ได้เลยว่าแน่นครับท่านผู้ชม ขับสบายด้วย นะนั่งสบาย พวงมาลัยเนี่ยแน่นเลยนะฮะท่านผู้ชมช่วงล่างไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมเข้ามาขึ้นมาในห้องโดยสาร เนี่ยมันสมบูรณ์หมดนะฮะโครงสร้างสวยสภาพดีไมล์ไม่เยอะไมล์160,000ตกเฉลี่ยแล้วปีละ10,000 กว่าโลพอมาลองขับแล้วมันแมทกันเนี่ยแบบนี้รถมันต้องแบบนี้ครับ ไม่ใช่ไมล์น้อยแล้วก็โอ้สภาพ body สวยภายในสะอาดแต่มาลองขับแล้ว กกกักกกกักแบบนั้นไม่ได้นะฮะถือว่า สภาพไม่ดีนะฮะแต่แบบนี้โอเคเลยนะฮะเลขไมล์ นะฮะประวัติ ช่วงล่างเดี๋ยวลองอัตราเร่งหน่อย นะ7 speed นะตัวนี้ รถเยอะครับท่านผู้ชม รถแบบนี้ผมกล้าใส่ความเร็วนะ กล้าเหยียบ แตะเป็นมาแตะเป็นมาเลยนะท่านผู้ชม แรงม้ามากนะถึง204แรงม้าเลยนะฮะเอาเรื่องนะฮะ ฉะนั้นปูดปาร์ตแน่นอนนะฮะ0 ถึง 100ไม่ถึง10วิอ่ะนะฮะ7วิกว่า top speed ได้ถึง238กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอาเรื่องอยู่แล้วนะฮะ E250 เป็นรถ เก๋งนะฮะขนาดกลางนั่งสบาย นะครับสบายทั้งคนขับสบายทั้งคนนั่ง ลองจ้ำดูเนี่ยผมจำที่110นะ เนี่ยลองแซงขึ้น เอาอยู่นะท่านผู้ชม แก่แต่เก๋าเลยผมใช้คำนี้เลยนะ12ปี แต่เก๋าแน่นเลย สภาพดีจริงครับนะฮะคุณมาลองขับแล้วคุณจะมีความรู้สึกเดียวกับผม ใครหารถเบนซ์อยู่อะนะฮะราคาไม่ถึงล้านราคาที่จับต้องได้แล้วได้รถสภาพดีคันนี้ผมแนะนำครับเบนซ์ไทยแลนด์นะฮะ 779,000 บาทประหยัดไปเกือบ4 ล้านนะฮะท่านผู้ชมแล้วที่สำคัญเลยนะที่สำคัญเลยถ้าคุณจะเล่นรถรุ่นนี้ Mercedes-Benz ตัวนี้นะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้เกียร์ตัวนี้ อะไหล่ไม่แพง อะไหล่หาง่ายนะฮะแล้วก็ อะไหล่นี่จะพูดถึงไปนะพอๆกับ Accord Camry เลยนะท่านผู้ชมผมไม่ได้พูดเกินจริงนะ อะไหล่ไม่แพงครับตัวนี้ น่าใช้ครับดูแลง่ายไม่จุกจิก แต่ตัวไฮบริดไอ้ BlueTEC ไฮบริดเนี่ยอย่าไปเล่นเชียว ตัวนั้นโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข็ดขี้เหลืองขี้เขียวเลยอ่ะนะ ผมนะเข็ด มีปัญหาเยอะไอตัวนั้นอ่ะโอ้โห ตัว BlueTEC ไฮบริดดีเซลอ่ะ ลองไปอ่านในพันทิปดูแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมสำหรับเจ้าตัวนั้น แต่ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับน่าใช้มากๆครับ เนี่ยคุณขับรถเบนซ์ได้ Mercedes-Benz E-Class นะ E250 ด้วยนะครับ สภาพดีในราคาไม่ถึงล้านในราคา 700,000 กว่าบาทนะฮะหายาก ผมเจอรถรุ่นนี้นะปีประมาณนี้ไมล์ก็กดไป 270,000 280,000 เผื่อถึง 300,000 นะฮะแต่คันนี้ถือว่าวิ่งน้อยมากๆครับ ท่านใดสนใจรีบเลยครับอยู่กับผมไม่นานแน่นอนครับ 0915577695 เบียร์วิสารออโต้คาร์ครับ ครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือ Mercedes-Benz ครับ E250 นะครับ ปี 2011 จดทะเบียนปี 2012 นะฮะสภาพดีมากๆเลยครับผมดู body รอบคันแล้วทดลองขับแล้วคันนี้ดีจริงๆครับออกห้าง 4,600,000 บาทวันนี้เหลือแค่ 779,000 บาทเท่านั้นประหยัดไปเกือบๆ 3 ล้านนะฮะท่านใดสนใจต้องรีบเลยครับนี่คือรถที่สภาพดีที่ผมการันตีครับท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบนะฮะการรีวิวการนำเสนอแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับย้ำจุดยืนผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์สภาพดีเท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับคู่มือกุญแจสำรอง book service ไมล์น้อย perfect